สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้โห งานตอนเช้าระวุ่นมากเลยวุ่นมากเลย เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแล้ว ที่เทมันก็เลยลำบากครับ มันก็เลยแบบ หาที่เทยาก แซะผมด้วยวะ แซะผมด้วย
เมื่อวานไม่ติดนะมันติดตอนเช้าเลยยืน ทาง
ไม่ได้แซะมาเป็นอาทิตย์แหละรถผม
ลูกกระบะพี่เป็นหลุมหมดแล้ว
ติดเต็มเลย ติดเต็มข้างบนเลยกับตรงนี้
ดูนะไม่มีสายเตะ เป็นหลุมหมดเลย
โอ้ลบลบรถแรงจะไป ลบ <laughs> เรามารอชมรถแรงครับ อาจารย์ไข่ ทีเด็ดต่อเพิ่มทรัพย์ <laughs> ที่ไหนเนาะนี่ ไม่มีที่เทครับ เทมั่วก็โดนด่า เพราะว่ามันบางคันมันใส่ดินออกไปปุ๊บแล้วพอไปถึงที่เทตรงนั้นมันเทไม่ได้ไงคือมันเราเท คือเทไว้ 3-4 เที่ยวแล้วมันก็ปิดทางอะไรหมดแล้วเพราะว่ามันเข้าไม่ได้ ก็เลยไปเทที่อื่นไปเทที่อื่นก็โดนว่าครับ ต้องรอชมว่าจะได้เทตรงไหนอีกโอ้ ลำบากรถไถนี่นะครับรถไถมันเล็กมันดันไม่ทัน ที่เทมันต้องดัน โอ้ขึ้นสบายสบายเลย ตัวแรง โอ้ ที่ไหน ที่ไหนเราพี่
พี่อามบอกว่าถ้าโรงเรียนรอกันก็ไปอบตเลย
อบตเลย โน่
ตั้งชาร์จไม่ได้
คัดสูงเหรอ อบต ไป ไปเลย ไปเลยไปเลย บอกคันแดงก่อน คันแดงไม่ชอบไป <laughs> คันแดง ชอบกลัวครับ เทอบต หน้างานเราก็เริ่มเห็นงานอยู่นะครับ แบบมันเริ่ม ตามจริงน่าจะไล่ระดับมาเลยนะแต่ว่านี่ก็มันลงไม่ได้ไงมันลื่น เต็มกล่อง ยิ่งใส่เยอะ มีอยู่ไปด้วยเด้อเดี๋ยวไปด้วย ไปด้วย ฮะ ไปด้วย เนี่ยเหลือล็อกนี่อีกนะเหลืออีกประมาณอู้ อันนี้น่าจะประมาณ กี่หมื่นคิวก็ไม่รู้นะแต่ เยอะอยู่นะเป็นหลายพันเที่ยวครับ ขนาดเต็มกล่องอะยังหลายพันเที่ยว โอ้ กันชน ไปโดนอะไรมาเนี่ยโอ้โห ตั้งแต่เมื่อวานมั้งเนี่ย ไม่ได้สังเกตเลยเมื่อวานฝนตกทั้งวันครับ ดับรถไว้เลย ฟบ กุญแจผมมันจะใช้เป็นแบบ ดอกเดียวกันไม่ได้อะไม่รู้เป็นไร จะตาเจีย วัดทักษิณก็ใส่อันนี้ได้ป่ะ เดี๋ยวไปดูที่เทวัดดีกว่า มาเดี๋ยวพาไป ใส่รองเท้าขึ้นได้ไหม
ได้ไม่รู้ยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้อะไรเลยตื่นสายไม่ช้าตื่นสายอ่ะตื่น7 โมงเลยพี่ ที่ตรงไหนเนี่ย
เทวัดเลย
มัดที่ตรง
ใกล้ๆ
ไม่ใช่ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นะ โทรมาแล้วไม่คุย
แกกำลังตั้งสติอยู่ <laughs> โอ้มีเครื่องเสียงด้วย อู้ ดังไหม
ไม่ดัง
เอ๋
โทรเปิดฟัง เขาขุดยากกว่าฝั่งนั้นอ่ะลึก
ไหน
นู่นตรงก่อสร้างขุดยากต้องขุดแต่ลูกรังบน
ขึ้นสบายเลย
รอบนนขึ้นเท่าไหร่ตรงนี้
ไหนพันเดียวไม่ถึงพันหรอก
ที่ไม่ถึงพันเลย900
ประมาณนี้เลยเท่ากันเลย รถมันแรงครับน้องๆรถมันแรงอ่ะ
อยากได้ ใส่กลงแบบนนครับพ่อ
ผมพอออกแล้วจ้ะ
ตกลง
มันรวนมันเดินหอบแล้วเหยียบคันเร่งไม่ได้ <laughs> พอผมล้างรถเสร็จปุ๊บ กำลังขับไปอยู่ดีๆมันวูบแล้วมันก็หอบเลย แล้วพอถอดออกมันก็ขับได้เป็นสองสามรอบแล้ว อ้าวดูป้านี้แกเดินมาเนาะไม่มีใครไปรับเนาะ
ไม่ทำที่อะไร
สงสารแก
แกเดินไปมาไปมา แกก็ไม่เดินทางนั้นนะแกสู้ทางเรา
แกมีมอไซค์อยู่แต่ว่ามอไซค์แก
ไม่ถนนนี้แกไม่กล้าขี่
บอกมันลื่น โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เทครับ